และหลังจากที่อาจารย์จตุพลของเรากลับไปนะครับ เด็กๆของเราติดใจครับ อยากจะไปฝึกคารมกับอาจารย์ต่อ พาไปหมดเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีน้องๆชุดใหม่แล้วครับ ตอนนี้นะครับ มาเลย นี่อ้าวมาเช็คชื่อกันหน่อยแล้วกัน
สวัสดีค่ะหนูตาค่ะ สวัสดีครับก้ามครับ สวัสดีครับเทพครับ สวัสดีค่ะ อันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะฮาร์ทค่ะ
สำหรับนักเรียน ผู้ทรงคุณวุฒิในช่วงทำบุญนี้นะครับ คนต่อไปนี้แม่ไม่รู้ว่า ทำไมเขาถึงมาทำบุญในงวดนี้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าทำบาปมาเยอะ ในช่วงเดือนที่ผ่านๆมานะครับ มีการไปจับคนมาขัง นะไม่รู้ว่าตอนนี้กลับใจหรือยังนะครับ ขอเชิญครับ คุณอ้ำอธิชาติครับ
เอาละสิครับฮาริสมาเองครับงานนี้ น้องป.4 จะมีโดนตบจูบหรือเปล่า แต่ละคนนี่ยิ่งน่ารักน่าชังกันซะด้วย อย่างนี้ต้องรอชมให้ดีนะครับ
ครับ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเดือนทำบุญ
ครับ
นะครับ ผมยังแปลกใจว่าเอ๊ะอย่างคนอย่างคุณอ้ำเนี่ยทำแต่บาปเนี่ย วันนี้ถึงมาทำคิดไงถึงจะมาทำบุญกับเขาเนี่ย
ก็คือทำบาปมาเยอะครับไปตบจูบเขาให้เยอะฮะมันก็เลยต้องมาคืนบ้าง
คือไอ้แบบนี้นะถ้าจะทำบาปแบบนี้บอกครูเป๊ะบ้างสิ
ครับ จะไปด้วยฮะ
ถ้าจะตบเนี่ย
ถ้าตบแล้วคุณไปเอาไปถ้าจูบผมเอาเอง
ถ้าตบเนี่ยอ้ำเอาไป
เอ้า
แล้วพอจุบมาบอกครูเป๊ะ
แลกกันได้ไหมยังไง
เอางั้นดีกว่านะเพราะว่ามันคือมือเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวดูมือนี้โอ้โหนี่มือโขดเนี่ยตบแรงนี่มือนี่นิ่มนวล
ครับ ส่วนใหญ่โดนเขาตบครับ
อ๋อเหรออ๋อ
ตบจริงจะจูบหลอก
เอาโอ้โหเป็นอย่างนั้นได้ไง
ในละครได้ดูไหมได้ดูไหม
อ่ะวันนี้เราจะมาทำบุญกันนะในช่วงเดือนนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกมแล้วก็ตอบคำถามกันเงินที่ได้เท่าไหร่เนี่ยเราจะไปมอบให้มูลนิธิกันนะครับเลือกเพื่อนก่อนแล้วกัน
เลือกพี่ฮาร์ปแล้วกันครับพี่ฮาร์ป
หาไปลูก
พี่ฮาร์ป
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับพี่ฮาร์ป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮาร์ปนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ชื่อโสนะครับ
รู้จักไหมลูกโสไหน โสไหนครับ
ในเรื่องจำเลยรัก
อยากเป็นโสริยาหรืออยากเป็นกาอยู่
โสริยานะครับอ่ะ
ก็ชีวิตน้องอ้ำฝากพี่ฮาร์ปด้วยแล้วกันนะครับ
นะดูแลน้องอ้ำหน่อยนะ
นะครับพี่
โอเคนะพี่ฮาร์ปนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ พร้อมไหมครับ
พร้อมไหมครับพี่ฮาร์ป
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมเราไปดูครับว่าวันนี้คุณอ้ำเนี่ยจะได้เงินไปทำบุญเท่าไหร่ครับไปนะครับ
ครับ
สุขศึกษาป.1 สุขศึกษาป.1 ค่ะ สุขศึกษาป .1 ค่ะ
ของเราเนี่ย ต้องเริ่มจากพื้นฐานก่อน
ได้เลย
ต้องเริ่มจาก สุขศึกษาพละศึกษาป.1 ครับ
สุขศึกษาภาคศึกษาป้อน1 1,000 บาทครับ ในการเล่นเกมกระดาษหินกรรไกร การกำมือหมายถึงอะไร
หรือที่เขาเรียกว่าเป่ายิงฉุบ
ทำนองนั้นแหละครับทำนองนั้นแหละครับ
ใช่ไหมฮะ การกำมือหมายถึงอะไร
ยากมากนะข้อนี้
ยากมากนะเนี่ย
โอ้ยากจริง
ดูถูกความรู้ป.1 ผมมากนะเนี่ย
นี่
ป.1 นี่เกียรตินิยมนะครับ
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเกียรตินิยมในการเล่นเลยนะเล่นอย่างเดียวนะครับ
ใช่ครับเรียนไม่ค่อยได้เรื่องครับเล่นอย่างเดียว
โอ้ครับ เพื่อนตอบแล้ว
ตอบแล้วเหรอพี่ครับตอบแล้วเหรอครับ
ค่ะ
การกำมือหมายถึง
ตอบได้เลยไม่ต้องเขียนหรอกครับ
ตอบได้เลยต้องกดนะครับ
ต้องกดก่อนครับอ้าวตอบมาเลยฮะ
เอาเป็น กระดาษเนี่ยคือแบมือใช่ไหมฮะ
กระดาษแบมือ
กรรไกรอย่างนี้เพราะฉะนั้นหินก็ต้องเป็นการกำมือ
ตอบว่า
หินครับ
หินนะครับ และถ้าเผื่อเรากำมือก็หมายถึงหินนั่นแหละครับ ทำนะเวลาเล่นไหนเราทำไงนะเราต้องพูดว่าไงนะ
เป่ายิงชุบ
ยิงชุบกัน ยิงชุบนี่
ชุบเย้ชนะ
อันนี้กระดาษจะห่อหิน
ห่อหิน
นะครับแต่สมัยเราเนี่ยไอ้สมัยนี้เขาเรียกว่าหินเมื่อก่อนเราเรียกว่าค้อน
สมัยก่อนเรียกค้อนใช่ครับ
ข้อแรกผ่านไปแบบสบายๆชิวๆโอ้โถ
ง่ายๆครับชิวๆชิว
และสำหรับวันนี้นะครับ เราให้เล่นแค่ข้อเดียวก่อน
เอ้า เหรอฮะนี่ผมเอาความรู้มาแน่เลยนะครับครู
เขาเรียกว่าให้อุ่นเครื่องก่อน
สปชสรนเนี่ยมาทั้งเล่มเลย
ได้เลยเดี๋ยวให้คอรนหอละมอด้วยเอ้า
โอ้
อ้าวเวลาหมดซะก่อนวันนี้นะครับครั้งต่อไปมาดูกันว่าจะได้ถึง10ข้อหรือเปล่านะครับและสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณใหม่
ครับ
Milo Active B 3 in 1 Cereal ผสมธัญญาหารและ Honda รุ่นปี 2008 ทุกรุ่นพร้อมรองรับน้ำมัน E20 สวัสดีครับ
ครับ นี่คือหมายถึงเหรอแล้ว เฮ้ย หมายถึงทำไม
ตอนหน้าตามเชียร์คุณอ้ำทำบุญกันต่อ
มีอะไรจะถามพี่ไหมลูก
มีอะไรคุยไหม
ทำไมหล่อจัง
ใช่ครับใช่แล้ว เอาเขิน
เดี๋ยวพระภิกษุสงฆ์เป็นผู้รักษาศีลทั้งหมดกี่ข้อ
ข้อนี้เด็กๆมากครับ
ได้เลย
แม้ธรรมะธรรมโมซะขนาดนี้มีลุ้นได้เงินแจ็คพอตทำบุญแน่ๆครับ
227 ข้อครับ
ตอนหน้าห้ามพลาด